ผมจะสอบถามหน่อยครับ กรรมอะไรที่ทำให้มีองคชาตเล็กไม่ยาวไม่ใหญ่ครับ ที่ทำให้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ และจะสร้างกรรมดียังไงให้องคชาตใหญ่และยาวครับ อันนี้แค่อยากรู้ครับ ไม่ได้ลามกครับ เราคิดไปเองอ่ะ เราคิดไปเอง <laughs> ถ้าเราไม่คิดไปเองมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เนาะ ถามว่าผู้หญิงมันต้องการใหญ่ทุกคนไหมมันก็ไม่ทุกคน ไม่ทุกคนหรอก เราคิดไปเอง <laughs> ผมก็เลยบอกว่าเรื่องบนเตียงน่ะมันต้องทดลองใช้กันก่อน ทดลองใช้กันก่อน เนาะ ถ้าคนที่ไม่มีปัญหามันก็ไม่มีปัญหา เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก ก็อย่าคิดไปเองแค่นั้นแหละมีเท่าที่มีนั่นแหละนะมีเท่านี้ก็คือเท่านี้ นะผู้หญิงเขาจะรักเขารักที่ตัวเราเขาไม่ได้รักที่อันนั้นของเรานะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันหรอก ก็อย่างที่บอกอะมันก็ต้องแมทกันเรื่องพวกนี้มันก็ต้องแมทกัน เนาะผู้หญิงบางคนก็ไม่สนใจ นะไม่ได้สนใจ บางคนแบบ คือแบบ5 นาทีไม่ตรงไม่แตกไม่สุดเขาก็ไม่ได้สนใจ <laughs> ได้ทำแล้วก็พอแล้วแค่นั้นแหละ นะก็มีเหมือนกันนะแล้วแต่นะไม่ต้องไปสนใจหรอกเรื่องพวกนี้ ไม่มีปัญหาหรอก นะอยู่ที่เราคบกับคนนั้นแล้วเขาจริงใจไหมเขาพอใจในสิ่งที่เรามีแค่ไหน นะดูแค่นี้แหละนะไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นหรอก ผมเคยได้ยินเรื่องมหาบุรุษ32ประการครับในนั้นจะมีองคชาตใหญ่ เท่ารู้ ฝักครับรู้อะไร ไม่เกี่ยวหรอกแล้วไปสนใจทำไม นะ ไม่เห็นสนใจไม่เห็นต้องสนใจเลยพระอรหันต์ตัวเล็กนิดเดียวมีเยอะแยะก็มีอย่างเงี้ยเราจะเป็นมหาบุรุษเหรอ เป็นไปทำไม นะก็ฝึกจิตฝึกใจตัวเองให้เข้าถึงพระอริยะก็พอแล้ว นะเรื่องอื่นไม่ต้องไปสนใจมัน นะ เรื่องภายนอกนะเป็นเรื่องของโลก นะผมก็ ยังไง ก็ผ่านผู้หญิงมา ไม่เยอะ <laughs> แต่ก็พอรู้ เนาะถ้าเขารักจริงๆไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยไม่เกี่ยวเลย ผู้หญิงบางคนก็ไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการเรื่องเซ็กส์ นะบางคนแบบ มันบางทีมันก็รักเรานะรักเราแล้วมันก็ชอบทำให้เรา <laughs> ทำให้เราด้วยอย่างอื่นนะแต่ไม่ได้เอาก็มีเหมือนกัน นะ แล้วแต่นี่หลายประเภท เนาะถ้าเจอก็แค่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแค่นั้นแหละ ถ้าเขาจริงใจกับเราไม่มีปัญหาเรื่องรูปกายภายนอกไม่มีปัญหา อย่างเรื่องปากผมอะ ไม่เคยมีแฟนผมสนใจสักคนเลยนะไม่เคยมีเลยนะ เขาก็ไม่ได้บอกให้ผมไปทำศัลยกรรมทั้งที่ผมก็มีตังค์ <laughs> เนี่ยถ้าไปทำอย่างเงี้ยก็ประมาณ 20,000 อะ เต็มที่ก็ไม่เกิน 30,000 อย่างเงี้ยทำให้มันตรง ก็ไม่มีใครบอกนะว่าจะให้ผมไปทำหรือว่าแบบ เอ้ยเธอฉันเดินกับเธอแล้วเธอปากเปรี้ยวฉันอายเขาก็ไม่มีนะตั้งแต่มีแฟนมาก็ไม่เคยมีใคร พูด <laughs> เขาก็เห็นว่ามันเป็นตัวเรานะเขาชอบที่ตัวเราเขาไม่ได้สนใจอย่างอื่นไม่ได้อยากให้เราเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ได้เกี่ยวหรอก ถ้าเราเจอคนที่รักเราจริงๆคำถามนี้พี่จะไม่ทุกข์กับมัน <laughs> ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ ก็มีนะเพื่อนผมอะเพื่อนผมก็มีเยอะนะ ที่มันเล็กๆมันอ้วนไงมันอ้วนแล้วมันก็เล็ก <laughs> แบบหดเข้าไปแบบไม่โผล่ออกมาเลยมันก็มีแฟนนะ ก็ไม่เกี่ยวหรอกนะไม่เกี่ยวหรอก